ก่อนที่จะได้ฟังธรรมบรรยายของหลวงพ่อ อาจารย์ก็จะถือโอกาสที่พวกเรามาประชุมกัน ในศาลาแห่งนี้ ได้ให้ สติในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติ วันนี้เราก็มีโอกาสนะได้สอบอารมณ์กัน คิดว่าทุกกลุ่มคงจะไม่เหลือแล้วนะ ก็แต่ละห้อง ก็จะมีวิธีสอบนะที่แตกต่างกันไป ห้องของอาจารย์นี่ ก็จะเน้นในเรื่องของ อิริยาบถย่อย กับการกำหนด ฉะนั้นใครจะมาส่งอารมณ์พรุ่งนี้ไม่ได้เข้าพร้อมกันแล้วนะ6 คนแรกก็อาจจะเข้าก่อน บางทีอาจารย์ไม่ได้มาบางทีอาจารย์ก็มาก่อน ถ้ามาก่อนก็จะเห็น เปิดประตู ก็ต้องใช้รูปแบบของการกำหนด ฉะนั้นเราต้องฝึกทำให้เป็นอยู่ที่ห้องนะ เวลาเปิดประตูกำหนดว่าไง อยากเปิดหนอนะโยคีเก่าบางคนว่าไง เห็นหนอนะโยคีเก่าแก่ๆจริงๆนะ อันนี้เคยปฏิบัติมาแล้วเห็นประตูก็เห็นหนอนะโยคีเก่า ใจอยากจะเปิดก็อยากเปิดหนอ จะก็ยกมือขึ้นก็ยกหนอยกหนอไปหนอไปหนอจับหนอ ประตูห้องอาจารย์ก็จะเป็นผลัก ผลักก็ผลักหนอผลักหนอ ผลักแล้วก็เดินเข้าไปขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอมือก็จับประตูได้นะบางทีก็มือจับประตูไว้ดันออกไป นะพอเราเข้าในแล้วก็จะมีการกลับตัวอีกก็เป็นกลับหนอกลับหนอกลับหนอ กลับแล้วก็ดันประตูเข้าไปเหมือนเดิมนะ การผลักหนอผลักหนอ ผลักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำไงต่อ เก็บมือ ก่อนเดินทุกครั้งให้เก็บมือ เก็บมือบริกรรมว่าไง อยากเก็บหนอต้นจิตต้องมาก่อนนะเสร็จแล้วก็เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอถูกหนอ เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอถูกหนอ เก็บมือเสร็จแล้วจะกลับตัวเพื่อจะหามุมที่จะเดินไปที่อาสนะที่ว่าง ก็กำหนดต้นจิตก่อนอยากกลับหนอ เสร็จแล้วก็กลับหนอกลับหนอ พอได้มุมตรงแล้วที่เราจะเดินก็ว่าไงอีก อยากเดินหนอ เสร็จแล้วก็ค่อยขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ ทำกันหรือยัง ไม่ต้องอะไรเนี่ยมาที่นี่นะ ก็เหมือนกันนั่นแหละ เปิดประตูเก็บมือ เดินมาที่อาสนะ พอถึงอาสนะแล้วกำหนดการปล่อยมือก่อน ก็อยากปล่อยหนอ พรุ่งนี้จะได้เห็นของงามๆดีๆนะพรุ่งนี้นะ ใครจะทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ได้เนาะปุ๊บปั๊บปั๊บไล่ออกมาข้างนอกก่อน ฉะนั้นต้องฝึกให้มันเป็นนะ พอจะนั่งก็ปล่อยมือเสร็จแล้วก็จะนั่งก็อยากนั่งหนอแล้วก็ลงหนอลงหนอถูกหนอ ยังไม่ต้องกราบนะเนี่ยครูบาอาจารย์ยังไม่มาก็ยังไม่ต้องกราบ นะก็ลองนั่งนั่งแล้วก็ ขัดสมาธิเก็บมือ เก็บมือก็อยากเก็บหนอเสร็จแล้วก็ยกหนอยกหนอเหมือนดูวิดีโออะนะพอถึงเวลาแล้วของอาจารย์เนาะพอถึงเวลาแล้วก็จะเรียก แต่ละคนนี่ก็เพื่อจะดูว่าเขาเนี่ยกำหนดเป็นหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าโยมกอก็ยกมือขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ โยมกอแล้วก็ได้ยินเนาะได้ยินเนาะพอเวลาเรียกเนี่ยจะไม่เรียก นะจะเผื่อไว้สอบคนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วถึงอีบทย่อยแล้วก็จะเรียกคนที่สองแล้ว นะให้เขาได้ ลองทำว่าเก็บเวลาคลายสมาธิ เอามือออกยังไงแล้วก็ ขยับตัว นะพลิกตัวให้นั่งพับเพียบทรงอารมณ์ ตอนนั่งให้นั่งสมาธินะก็เพื่อจะหนึ่งให้เราได้ฝึกนั่งสมาธินั่งตัวตรงไหม นั่งแล้วกลัวเกาขยุกขยิกหรือเปล่านะขยับขยอกนะ อันนี้ก็เป็นการฝึกอย่างหนึ่งนะให้เรานั่งตัวตรงนั่งอยู่ต่อหน้าครูบาอาจารย์นะมันจะดีอย่างเราก็จะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยละเราจะไม่ค่อยเหมือนหลุดเหมือนกับอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่บางทีแค่เสียงปุ๊บเราก็เหลียวแล้วนะขณะนั่งอยู่นะ นี่ก็จะได้ตรงนั้น ฉะนั้นบอกให้ก่อนนะไม่ใช่ว่า ไปสอบอารมณ์ก็พูดให้ฟังเฉยๆนะ พูดมันเป็นอย่างหนึ่งแต่ทำให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะ พอจบแล้วอาจารย์บอกไปได้แล้วโยมนะก็จะดูตั้งแต่ขยับตัว ดูวิธีการกราบ นะกราบเป็นไม่เป็นแล้ววิธีลุกขึ้นมา เก็บมือไหมกำหนดไหม แต่ละตอนมันจะมีต้นจิตอยู่นะมันจะหยุดอยู่นิดหนึ่งนิดหนึ่ง พอจะเดินกลับ ก็เหมือนใส่ต้นจิตนะก่อนที่จะไป ถึงประตูอาจารย์ก็เห็นหมดอ่ะ นะไม่ใช่ว่าเวลาสอบอารมณ์จะพูดถามว่าเป็นไงโยมอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ได้แค่ คำพูดเฉยๆแต่กิริยาการไม่เห็นนะ อันนี้เราก็จะได้ทั้งกิริยาการอย่างอาจารย์จะไม่ใส่เต็ม ทุกวันนี้16คน พรุ่งนี้แค่6คนมีที่กว้างเยอะเลย ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องรีบนะใครมา แต่ว่าใครเวลามานั่งเนี่ย ใครมาก่อนต้องนั่งข้างหน้านะเห็น2 วันละ มาก่อนแล้วนั่งข้างหลัง ต่อไปต้องปรับนะน้องสาว เก็บตังค์เลยใครที่นั่งข้างหลังแล้วไม่นั่งข้างหน้านะ เบาะหน้าว่างทั้งหลายเบาะแต่ไม่นั่งยังไงอาจารย์ก็ถามหมดแหละ ต่อไปจะเอาใหม่นะ ใครนั่งข้างหลังจะถามจากข้างหลังมาหาข้างหน้า ดีไหมโยม ดี เอาให้คิดเลยเนาะ คนที่กลัวนะเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวอาจารย์ทองมั่นจะถามก่อนก็เลยมาทีหลังมาก่อนก็ไม่นั่งข้างหน้านะ นั่งข้างหน้าเลยนะไม่ต้องเรียงตามลำดับแล้วยกเว้นของพระนี่จะไปแซงของท่านนะ ไม่ใช่ว่ามีวิธีว่างอยู่3ที่แล้วนั่งข้างหน้าเลยนะใช่นะ แล้วก็ของพระเนี่ยน้องสาวจัดเลยนะไปที่ไหนก็แล้วแต่ขอให้จัดอาสนะถวายท่านเลย วันนี้ท่านลืมอาสนะไปผ้าปู ถวายท่านไปเถิด3 องค์แค่นั้นเองนะจัดถวายไปนะ ปูไว้เพื่อให้โยคีเห็นว่านี่เป็นของพระนะ ของพระใครอย่าแตะนะ เข้าใจนะทีนี้เวลาส่งอารมณ์เนี่ย หลักของการส่งอารมณ์ถ้าส่งจริงๆส่งสภาวะส่งจริงนะหลัก วิธีการมันจะต้องหนึ่งก็อย่างที่ถามอาจจะไม่เหมือนทุกศาลาแล้วนะหลวงพ่อก็จะไปอีกอย่างหนึ่ง ว่าอาจารย์เนี่ยเดินจงกรมระยะไหนนานเท่าไหร่ เนี่ยมันก็ต้องบอกทุกวันทุกวันนะวันนี้โยมเดินระยะไหน เดินระยะหนึ่งนะกับระยะสองสมมติว่า1กับ3เนาะ1เท่าไหร่ล่ะ1 10 นาที ระยะ3 50 นาทีรวมเป็น1 ชั่วโมงนะจบไปแล้วบอกระยะ นะอย่างที่สองอาจารย์นี้ก็จะถามต่อนะ เวลา เก็บมือบริกรรมว่าไงบ้าง โยมก็ว่าไปตามที่เราเคยบริกรรม ขาดตรงไหนก็จะบอกไม่เก็บตังค์นะ ขาดก็ไม่เก็บตังค์ว่าผิดก็ไม่เอาโทษด้วยนะ ให้เล่าไปตามที่ความที่เราทำมานะ ต่อไปก็เดินจงกรมระยะหนึ่งบริกรรมว่าไง ระยะหนึ่งบริกรรมว่าไง ฮะ นั่นว่าแล้วขวาย่างหนอนะว่าแล้ว ไม่มีที่ไหนระยะหนึ่งขวาย่างหนอ มันต้องเริ่มจากยืนหนอทุกครั้งนะเนี่ย ถ้าของอาจารย์ไม่ใช่ขวาย่างหนอนะทุกครั้งที่เราจะเดินเห็นไหม หนึ่งก็ดีสองก็ดีสามก็ดีเราเริ่มจากยืนหนอ ยืนหนอยืนหนอแล้วอย่าไปขี้เกียจ บางคนขี้เกียจนะ ยืนหนอ3 ครั้ง อันนี้เขาเรียกขี้เกียจ ขี้เกียจกำหนดขนาดส่งอารมณ์ยังบอก3 ครั้งแล้วอยู่เองมันจะทำหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ ว่าให้เต็มเลยนะแล้วก็ว่าให้เหมือนกับที่เราทำบางคนว่าเร็วนะอาจารย์ท้วงก็บอกว่าโยมกำหนดจริงๆไม่ได้เร็วอย่างนี้หรอก นะยืนหนอยืนหนอยืนหนอติดกันเป็นทึบเลยนะจริงๆมันต้องขาดเป็นท่อนๆยืนหนอ จบแล้วรูปธรรมปรากฏนามธรรมปรากฏ ยืนหนอเขาก็ปรากฏใหม่อีก ยืนหนอก็ปรากฏอีก อยากเดินหนอ อยากเดินหนอ อยากเดินหนอเป็นต้น นี่คือคำบริกรรมที่คำบริกรรมแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะก็คือ ส่งจิตไปดูที่ไหน ตัวนี้ก็ถามความเข้าใจเนาะ ยืนหนอส่งจิตไปดูที่ไหนอยากเดินหนอส่งจิตไปดูที่ไหนขวาย่างหนอส่งจิตไปดูที่ไหน นะทุกคนก็คงจะเข้าใจแล้วนะแล้วก็ต้องทำตอนที่เราเดินจริงๆด้วย นะไม่ใช่ว่า พูดได้เฉยๆแต่ไม่ทำนะ เพราะว่าขณะที่ทำนะมันจะมีข้อที่3นะรู้สึกอย่างไร ถ้าโยมส่งจิตไปไม่ถูกที่นะ ไปดูบัญญัติก็ดีอย่างเราขวาย่างหนอเนี่ยดูที่เท้าก็จริงแต่เราไม่ได้ส่งจิตไปที่เท้าไปส่งจิตไปที่คำบริกรรม อันนั้นก็ส่งจิตไม่ถูกที่พอถามว่ารู้สึกยังไงโยมจะตอบไม่ได้ ฉะนั้นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการเดินเนี่ยยกหนอย่างหนอเหยียบหนอนั้นจะเป็นลักษณะของธาตุ ฉะนั้นเบื้องต้นเราต้องรู้ลักษณะของธาตุก่อนนะ ธาตุลักษณะของธาตุธาตุทั้งหมดมีกี่ธาตุ มีสี่ธาตุเนาะธาตุลมมีลักษณะกี่อย่าง สองอย่างเคร่ง ตึงเคลื่อนไหวนะ ขณะที่ยกเท้าขึ้นนะเท้าเคลื่อนเท้าไหวเท้าเข่งเท้าตึง อันนี้เป็นธาตุลม ถ้าเป็นธาตุดินนะ จะมีลักษณะ แข็งหรืออ่อน ใช่ไหม ยกขึ้นมาอาจจะไม่รู้สึกแข็งหรืออ่อนนะแล้วแต่นะ ธาตุน้ำก็มีสองลักษณะเนาะ มีหลายลักษณะ มีไหล เกาะกลุ่มเหนียวเปียกแฉะ ส่วนมากเดินเนี่ยมันจะเป็นยกเท้าขึ้นจะรู้สึกเหนียวอันนี้เป็นอาการของธาตุน้ำ แล้วมีธาตุอะไรอีกธาตุไฟ ก็มีร้อนกับเย็นเนาะเนี่ยให้รู้ลักษณะก็พอไปเห็นอาการนี้อ๋อตรงนี้แหละยกเท้าขึ้นมารู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแต่เขาจะรู้สึกนะ ให้สังเกตไป เขาเรียกว่าบริกรรมและสังเกตดูอาการด้วยไม่ใช่บริกรรมเฉยๆถ้าบริกรรมเฉยๆเราก็ไม่สังเกตอาการก็ไม่ได้สังเกตอาการไปแล้วมันจะรู้อาการตามไปทีหลัง ไม่ใช่ไปอยากรู้ก่อนนะคอยสังเกตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ส่งจิตไปดูที่ไหนส่งจิตให้ถูกที่มันมีทั้งบัญญัติและปรมัตถ์ คำบริกรรมนี้เป็นบัญญัติรูปร่างสันฐานของเท้าก็เป็นบัญญัติ แต่ให้เราดูอาการเคลื่อนไหวอาการเข่งตึงของเท้าแล้วแต่ว่าเขาจะปรากฏนะ เพราะว่าถ้าครูบาอาจารย์รูปอื่นท่านจะถามเรื่องสภาวะธรรมละยกเท้าขึ้นรู้สึกยังไง ย่างไปรู้สึกยังไงเหยียบลงรู้สึกยังไงอันนี้เราก็ให้เรามันสังเกต แล้วการเดินอย่าไปลืมการกลับตัวเนาะ กลับหนอเนี่ยหลายครั้งที่เจอนะ 3-4 วันละกลับหนออาจารย์ไม่ได้ดูเท้า ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ เวลากลับหนอเนี่ยก็ต้องดูที่เท้านะดูง่ายที่สุด ดูทั้งตัวก็ได้แต่ดูที่เท้าง่ายที่สุดเพราะมันจะมีจุดที่เราเห็น เท้าถามก็ยกเท้าขึ้นรู้สึกยังไง วางเท้าลงรู้สึกยังไง ยกขึ้นอาจจะมีหนักมีเบามีเหนียวถูเท้าถูพื้นอาจจะมีเย็นร้อนอ่อนแข็ง อันนี้ก็เป็นลักษณะของธาตุเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือให้เราสังเกตดูนะ แล้วก็วิธีการสอบอารมณ์อาจจะมีหลายอย่างเนาะบางทีคนมันเยอะนะให้เดินไม่ได้ครับอาจารย์จะให้ทำมือให้ดู นะมือเนี่ยแทนเท้าได้นะ ขวาย่างหนอเนี่ยกำหนดยังไงขวา ย่างหนอ ทำมือเป็นก็แสดงว่าเท้านะ กำหนดเป็นละ คือได้ปัจจุบันนั่นเองคำว่าขวาก็ดีซ้ายก็ดีเนี่ยคำบริกรรมกับอาการมันจะไปพร้อมกัน ย่างกับย่างพร้อมกันเหยียบก็เหยียบพร้อมกันเอามือทำดูก็ได้ อันนี้ก็เป็นการสอบอารมณ์อีกแบบหนึ่งนะบางทีโยมอาจจะเจอ แต่ไม่ต้องไปฝึกทำนะอยู่ที่ห้องก็ไปลองมือไม่ได้นะ ดูที่เท้าของเรานั่นแหละนะเวลาทำแต่เวลาสาธิตมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ประการที่สองอารมณ์ที่แทรกเข้ามาระหว่างกลางเนี่ยต้องบอกด้วยนะระหว่างที่เราเดินจงกรม1 ชั่วโมงนะ เราได้หยุดกำหนดอะไรบ้างเป็นประสบการณ์ที่เราได้นะ มีคิดนะได้กำหนดไหมนาฬิกาตีได้กำหนดไหม เจ็บปวดไม่ชามีไหมถ้ามีได้กำหนดไหมกำหนดแล้วเป็นยังไงมีอีกต่อท่อนหนึ่งนะ แล้วก็ มีความง่วงนะง่วงมีไหมเวลาเดินจงกรม ถ้ามีก็ ขณะที่เดินจงกรมนะมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะกำหนดอย่างไร นะคือบริกรรมว่ายังไงบริกรรมแล้วเห็นอาการนั้นเปลี่ยนไปยังไงบ้าง สมมติว่าเรามีความคิดเกิดขึ้นนะวิธีการก็คือให้เราหยุดเดิน ถ้าหยุดเดินความคิดยังอยู่ไหมนะคือคิดอยู่กำหนดว่ายังไง คิดหนอคิดหนอเห็นความคิดเป็นยังไง มันค่อยๆจางไปจางไปหรือดับไปเนี่ยให้สังเกตดูอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเดินโยมก็มีคิดนะโยมมีปวดโยมมีง่วง ถ้าอย่างนี้นะหรือว่ากำหนดว่าง่วงหนอง่วงหนอถ้าอย่างนี้นะได้แต่บริกรรมแต่ยังไม่รู้อาการ ฉะนั้นตัวรู้อาการเนี่ยเป็นตัวของปัญญาที่ท่านว่า เห็นความจริงของรูปธรรมนามธรรมตามที่เขาเป็นจริง เอาความจริงมาเล่าให้ครูบาอาจารย์ฟังว่าความคิดของเราเป็นยังไงความง่วงเป็นยังไง อาการปวดที่กำหนดเมื่อยหนอก็ดีปวดหนอปวดหนอก็ดีอาการปวดเขาเป็นยังไงบ้าง เป็นความจริงที่มีอยู่ตามความเป็นจริง พออยู่ปกติเราอยู่ที่บ้านเราไม่ได้ดูตอนนี้เราจะได้ดู ดูก็เก็บมาเล่าให้ฟังอันนี้เขาเรียกปัญญาที่เราได้จากการกำหนด เราจะมีสติรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น เราจะมีสมาธิในขณะที่เรากำหนดคิดเนาะคิดเนาะคณิกะสมาธิจะเกิด แล้วเราก็จะได้ รับรู้ลักษณะความเปลี่ยนแปลงของอาการนั้นๆไม่ว่าอาการอะไรก็ตามมันจะมีมากบ้างน้อยบ้างอันนี้เขาเรียกว่าความไม่เที่ยงของรูปธรรมนามธรรม สุดท้ายโยมก็จะต้องไปเห็นอาการดับของเขาก็คือเขาดับไป ดับไปแบบไหนสังเกตดูค่อยๆจางไปทีละนิดทีละนิดหรือว่าดับวูบไปเหมือนกับดับเทียน อันนี้ก็ให้เราสังเกตดูนะ ฉะนั้นสรุปแล้วเวลากำหนดเนี่ยให้สังเกตดูอาการด้วยอย่าไปบอกแต่ว่าไปเห็นนั่นเห็นนี่เฉยๆนะ ถ้าเห็นนั่นเห็นนี่เฉยๆหรือบริกรรมเฉยๆบริกรรมได้แต่ว่าไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไงบ้าง เนี่ยให้เราสังเกตเลยถึงมีคำคำหนึ่งที่น่าบอกว่าไง บริกรรมและสังเกตดูอาการด้วยนะอันนี้ก็ฝากไว้ พอถึงเวลานั่งสมาธิก็เหมือนกันนะนั่งสมาธิเบื้องต้นก็เหมือนกันนะนั่งสมาธิ นั่งได้กี่นาที บางทีครูบาอาจารย์ให้1 ชั่วโมงก็จริงแล้วนั่งถึงกันหรือเปล่า นะถึงไหมนะถ้าถึงก็นั่งได้1 ชั่วโมงก็ถึง1 ชั่วโมง นั่งกำหนดอะไรเนี่ยเป็นข้อที่2นะ อารมณ์หลักเนี่ยสำคัญมากนะ มันจะมี2อย่างอารมณ์หลักมีอะไรบ้าง นะพองหนอยุบหนอก็ดีหรือนั่งหนอถูกหนอก็ดีที่หลวงพ่อสอนวันแรกนะ พองยุบมีดูพองยุบพองยุบไม่มีก็นั่งหนอถูกหนอ นะขณะที่กำหนดพองหนอยุบหนอเบื้องต้นนะเห็นพองยุบเป็นยังไงบ้าง ชัด ไม่ชัด ยาวหรือสั้นพอบอกได้ไหมครับว่าชัดไม่ชัด นะชัดหรือไม่ชัดแล้วแต่เขาจะเป็นเนาะยาวหรือสั้นนี่เอาอะไรไปวัด นะเอาตลับเมตรไปวัดไหมยาวหรือสั้นวัดยังไงยาวสั้น วัดจากหนอไง ถ้าใส่หนอได้เป็นยาวถ้าใส่หนอไม่ได้ก็เป็นสั้น นะพองสั้นพองยาวเราก็จะรู้เบื้องต้นอาจจะยาวเบื้องต้นอาจจะสั้นต่อไปเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้าง แล้วก็มีพองยุบหายไปมีไหมนะพองยุบหายไปทำยังไงนะไปกำหนดนั่งหนอถูกหนอ นั่งหนอดูที่ไหนอันนี้คือความเข้าใจโยมต้องมีนะถ้าครูบาอาจารย์ถามเนาะ ดีท่านขี้เกียจถามท่านก็ไม่ถามหรอกนะแต่ท่านถามก็จะถาม ถ้าใครเงอะเงอะงะงะนะถามเลยแหละ ถ้าใครทำท่างงๆนะนั่งหนอส่งจิตไปดูที่ไหนนะไปดู กายที่นั่งทั้งหมดเลยนะ ไม่ดูส่วนใดส่วนหนึ่งหลวงพ่อใช้คำว่าข้างบนตั้งตั้งข้างล่างคูงอเนี่ยอย่างโยมนั่งเนี่ยเข่ามันคูหากัน เนี่ยข้างบนตั้งตั้งนั่นเป็นอาการนั่ง อาการถูกก็คืออาการสัมผัสตะโพกขวาสัมผัสกับพื้นตะโพกซ้ายสัมผัสกับพื้นมือสัมผัสกัน แล้วก็สัมผัสแล้วรู้สึกยังไงบ้าง การสัมผัสนี้ก็จะมีอยู่4อาการใหญ่ๆเนาะ มีเย็นบ้างร้อนบ้างอ่อนบ้างแข็งบ้างลองสังเกตดูเถอะนะไม่หนีจากพวกนี้ไปได้เนาะเย็นร้อนอ่อนแข็ง มือเราจับประตูมือเราจับขวดน้ำ มือเราจับถุงนะถุงนี้ก็จะนิ่มๆอ่อนๆมือไปจับขวดก็จะแข็งๆนี่เป็นต้นนะเราจะรู้สึก อันนี้อาการของ นะการส่งอารมณ์แล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกขเวทนาตัวนี้สำคัญมาก นะให้รายงานทุกขเวทนา ไม่ใช่เวทนามีไหมนะคำว่าเวทนานี่เป็นคำกลางๆนะโยมต้องเจาะลึกเข้าไปเหมือนกับประตูเนี่ยเปิดเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง เวทนาของเราเนี่ยส่วนมากก็จะมีอยู่4อาการใหญ่ๆมีอะไรบ้าง เจ็บ ปวดเมื่อยชาเนี่ย โอ้อาจารย์โยมนั่งแล้วมีทุกขเวทนาเวทนาก็มี3อย่างเนาะสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาเฉยๆยกขึ้นมาอ๋อเป็นทุกข์นะมีโยมมีทุกขเวทนาอาการของทุกข์เป็นอะไรล่ะ เป็นเจ็บนะหรือปวดหรือเมื่อยชาโยมกำหนดว่าไงโยมกำหนดว่าปวดหนอปวดหนอ ต่อไปเห็นอาการปวดเปลี่ยนไปยังไงบ้าง นี่ ถ้าท่องแต่ชื่อเฉยๆโยมจะไม่เห็นว่าอาการปวดเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างคำว่าเปลี่ยนนี้ไม่ใช่ว่าเบาไปหายไปนะ มากขึ้นมากขึ้นก็ถือว่าเปลี่ยนน้อยลงน้อยลงก็ถือว่าเปลี่ยน นะดับไปก็ถือว่าเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยก็แล้วแต่เปลี่ยนไปยังไงบ้าง ประการต่อมาเนี่ยลักษณะของนามที่ เกิดเพราะว่าอาการปวดมากๆถ้าปวดมากเข้ามากเข้าเนี่ยจิตของโยมเป็นยังไง ดิ้นรนกระวนกระวายกระสับกระส่ายอยากจะพลิกอยากจะเปลี่ยนอยากจะออก ไปเจออันไหนก็บอกว่าเนี่ยเดินกำหนดไปกำหนดไปจิตโยมดิ้นรน ดิ้นรนแล้วทำยังไงนะต้องบอกวิธีก่อนเสมอนะจิตดิ้นรนนะเป็นสติที่โยมรู้ว่าจิตมันดิ้นรนกำหนดยังไงเวลาจิตดิ้นรน กำหนดตามความรู้สึกที่เป็นนะดิ้นรนเนาะดิ้นรนเนาะกำหนดแล้วเห็นอาการดิ้นรนเป็นยังไงอีก เนี่ยมันก็จะเป็นชั้นชั้นชั้นไปเพราะนี่เป็นความรู้ทั้งหมดเลยนะ ถ้าเราไม่ดูจริงๆจังๆเราจะตอบไม่ได้นะ ตอบไม่ได้ว่ามันเป็นยังไงสุดท้ายนะ กำหนดไปความดิ้นรนเป็นยังไงต่อมานะมันก็ค่อยจางไปหรือว่ามากขึ้นมากขึ้น จนทนไม่ไหวนะนี่ก็แล้วแต่ เนี่ยคือลักษณะของทุกขเวทนาที่เราจะกำหนด แล้วก็อารมณ์อื่นนะถ้ามีเนาะ มีคิด มีได้ยินเสียงนะมีง่วงความง่วงก็เหมือนกันนะ รู้สึกง่วงกำหนดยังไงกำหนดที่ไหนนานไม่นานต้องบวกเป็นนะ ทุกอย่างไม่มีกำหนด3ครั้งนะไม่มีเวลาให้หรอกกำหนดจนอาการเขาดับไป หลวงพ่อท่านจะใช้ว่าเขามีเรากำหนดเขาหมดเราไม่ต้องดู กำหนดกี่ครั้งนะก็เขาจะหายไปอันนี้ก็ให้สังเกตดูนะ การกำหนดทุกอย่างนะอย่าไปกำหนดเพื่อให้เขาหายไม่มีเวลาหรอกว่าเท่านั้น ครั้งจะหายไม่มีนะไม่มีท่านบอกไว้ อันนี้คือการนั่งสมาธินะเรานั่งสมาธิก่อนที่จะนั่งนะเก็บมือเดี๋ยวก็ให้กำหนดละเอียด ยกมือขึ้นรู้สึกยังไงเคลื่อนมือมารู้สึกยังไงมือกระทบหน้าตักรู้สึกยังไงบ้างก็ให้สังเกตดู ทีนี้หมวดอิริยาบถย่อยเนาะอิริยาบถย่อยพื้นฐานเนี่ยขอให้ได้นะหนึ่งวิธีการ เนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกนั่นแหละเข้ามาในศาลาเปิดประตูกำหนดเป็นไหมกำหนดเป็นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง กลับเท้านะรู้สึกยังไงบ้างที่เท้า เก็บมือรู้สึกยังไงบ้างที่มือนะบริกรรมและ สังเกตดูอาการด้วย ปล่อยมือรู้สึกยังไงบ้างย่อตัวลงนั่งนะตัวหนักตัวเบานะเห็นกันหรือยัง ลุกขึ้นลุกหนอลุกหนอไม่ใช่บริกรรมได้เฉยๆนะสังเกตดูอาการด้วยเป็นยังไง เนี่ยก็ที่เกี่ยวกับเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยเอาเบื้องต้นนี้ให้มันเป็นให้มันได้ก่อนแล้วก็เวลากราบ ยกมือขึ้นรู้สึกยังไงนะมือถูกหน้าอกรู้สึกยังไงเคลื่อนมือไปรู้สึกยังไงบ้างให้สังเกตดู ลักษณะของธาตุทั้งนั้นน่ะธาตุลมเนี่ยเยอะที่สุดเนาะมีเคร่งมีตึงมีเคลื่อนมีไหวมีหนักมีเบา บางทีก็มีร้อนมีเย็นอันนี้ก็เป็นพิเศษออกไปอีกนะ อันนี้ก็สำหรับอีบทย่อยแล้วอันไหนที่ยังไม่ได้ทำก็ควรที่จะทำเนาะอีบทย่อยอะไรบ้าง นะในห้องเป็นส่วนตัวเนาะเข้านอนตื่นนอน ตื่นหนอทันไหมนะตื่นหนอนี่คือยังรู้สึกตัวเฉยๆเขาเรียกว่าตื่นหนอตื่นหนอตาก็ยังไม่ลืมขึ้น พอลืมตาก็ลืมหนอลืมหนอลุกจากเตียงก็ลุกหนอลุกหนอ พับผ้าห่มแบบง่ายๆก็พับหนอพับหนอพับหนอ นะเปิดไฟก็เปิดหนอนี่แบบง่ายที่สุดนะเป็นแบบอนุบาลไป นะถ้าได้อย่างนี้เราก็ขยับไปยกหนอไปหนอกดหนอเป็นต้นนะ อันนี้ก็ฝึกกันไปอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าถ่ายหนักถ่ายเบาเข้านอนตื่นนอน นะรับประทานอาหารขึ้นลงบันได นะเจอตอนไหนกำหนดตอนนั้นเลยนะอย่าไปเว้นเนาะนะเพราะว่าโอกาสที่เราจะมาเนี่ยมันน้อย วันเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยผ่านไปแล้วกี่วันแล้วเนี่ย เหลืออีกก็ไม่เท่าไหร่แล้วนะมันก็เริ่มน้อยลงไปทุกทีทุกที ฉะนั้นอะไรที่ยังไม่ได้ทำก็ทำไม่เข้าใจส่วนไหนติดขัดตรงไหนนะ ไปส่งอารมณ์ก็สอบถามได้ถ้าเวลาที่ไม่ได้ส่งอารมณ์ก็จะมีท่านอาจารย์สุธีประจำอยู่ข้างหลังนี้ ไปพบกับท่านได้ตลอดเวลานะโอ้อาจารย์กำหนดตรงนี้ไม่เป็น หรือว่าโยมกำหนดอย่างเงี้ยถูกต้องไหมมีความสงสัย นะก็ไปถามท่านได้นะ อย่างอื่นก็คงจะไม่มีอะไรที่จะย้ำเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านนะได้ตั้งใจ วันนี้นะก็โยคีใหม่ส่วนหนึ่งก็จะขึ้นเป็นระยะ3แล้ว ใครมีกำลังก็ใส่3ต้นจิตนะแล้วก็โยคีเก่าก็ขึ้นเป็นระยะ4ใครมีกำลังก็4ต้นจิต ที่ครูบาอาจารย์ท่านให้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เขาเปิดทวนให้ฟังอีกทีหนึ่งให้ชมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวปิดไฟก่อนเนาะ ระยะ3 3ต้นจิตแล้วก็4 4ต้นจิตจากนั้นก็จะเป็นธรรมบรรยายหลวงพ่อเรื่อง ธาตุสี่ ประโยชน์ของการกำหนดธาตุสี่นะก็ขอให้เราตั้งใจฟังนะ แล้วก็ประโยชน์ธาตุสี่ในหลวงพ่อจะพูดในตอนต้นก็จะให้กำลังใจเกี่ยวกับการปฏิบัติก่อนนะ